มึงจำได้ไหมว่าคลิปที่แล้วมึงสัญญากับคนดูไว้ว่ายังไง ฮะ กูสัญญาอะไรไว้วะก็มึงจะหมุนหัวเปิดคลิปไงขอโทษครับพี่ฉลามหรือหมาวะเนี่ยงับหัวแม่ง กูจะถ่ายยังไงวะเนี่ยคือมันต้องหันหน้าตรงเนี้ยไปอย่างงี้เว้ยแล้วผมก็ต้องถ่ายมุมข้างหลังแล้วเก้าอี้กูเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูจะถ่ายยังไงวะกูต้องเกาะเก้าอี้ไอ้ <laughs> ทำไมมันดูลำบากจังวะผมเนี่ยจะทำตามสัญญานะครับขอเวลาอีกไม่นาน จริงๆพี่ทำคอยืดได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวน้องๆจะตะลึงกันนะก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่กันในรายการหวัดดีโซเชียลนะฮะก็เพื่อให้รวบรัดนะครับเราจะพูดเร็วๆเลยละกันนะครับ
ผมก็รายการนี้เป็นรายการที่ผมเนี่ยจะมา reaction นะครับคลิปต่างๆที่บนโลกโซเชียลนั่นเองนะครับผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เฮ้ยมันมีอะไรแบบดูแล้วมันผ่อนคลายอะ
ก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดไว้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นเป็นคนแรกเลย มือมือเมื่อกี้นี่ ได้เลยนะเนี่ย คลิปแรกนะฮะมาจาก แซล แซลมอนเงี้ยหรือหรือกูกูอ่านถูกปะวะคลิปมากูก็เหวอเลยว่าอะไรวะเนี่ยแล้วคือมันจะเปิดเพลงแบกลงทำไมตอนต้นมันนะคือมันมันมาทรงนี้คือแบบเราก็พอจะเดาได้เลยเอ๊ะมันจะต้องมีอะไรเหี้ยๆเกิดขึ้นแน่เลยแหมก็ไม่น่าละทำไมมันถึงติดยากติดเย็นน็อตแม่งร่วงบ่อยเหลือเกินน่ะอ๋อไม่สงสัยละกูกู get ละมุมกล้องนี้นี่เหมือนแบบทุกอย่างปกติมากเว้ยแต่พอวางเท่านั้นแหละปล่อยฟึบร่วง งง อืมเครียด ไม่ต้องแดกข้าวนะมึงอ่ะวันเนี้ยไอสัตว์กูไปละขออภัยคำหยาบด้วยนะฮะก็คลิปเราเนี่ยคำยงคำหยาบมันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปเพื่อ ความบันเทิงหยาบแต่พอดีพอดีพอไม่ได้หยาบแบบเปิดมาเฮ้ย คลิปต่อมานะฮะมาจากเพจ Meme Wave นะครับผมเฮ้ย เราเราเอาเขาคลิปทุยเฮ้ยเราเราเราเอาคลิปเขามาบ่อยแล้วเนี่ยเออเนี่ยเพจนี้ผมว่าน่าสนใจนะลองลองไปส่องกันได้นะโอ้โหภาพนี่ Full เอช ดี มากนะผมระดับ โฟร์ เค นะฮะนก จริงๆมันควรจะหาแต่ที่ทำไมกูไม่หาวะอ๋อลืมไปแม่งหกโมงเช้า อ่ะเผื่อใครไม่เชื่อกูเดี๋ยวโทรศัพท์ไปไหนวะนี่ครับหกโมงเช้าโฟกัสครับลูกหกโมงเช้า e-sport เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ลิกมึงจะเหวอทุกคลิปไม่ได้นะมึงต้องมีอะไรฮาๆมาแล้วล่ะคือจริงๆมันฮานะเว้ย เออแต่กูกำลังชื่นชมเพลิดเพลินไปกับความชัดของคลิป ไอ้ เพื่อนๆว่าแตกมาผมว่าไม่รอดว่ะคือหมาเนี่ยเขาเล็งเขาเล็งมาแต่ คำว่าเล่นของหมากับร่างกายบอบบางของนกเนี่ยผมว่านก ไม่น่าจะ survive ว่ะ survive แดกน้ำก่อน อะไรเฮ้ยทำอะไรอยู่นะฉันเอ่อหาไอ้นี่อยู่เอ้ยมันมืดมากเลย อ่ะอะไรวะนะที่ที่ที่มาร์กหน้านะฮะอืมสุดยอดเลยล่ะอืมอาจจะเฮียกูอ่านไม่ทัน เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้เอาเป็นไฟฉายเลยเดี๋ยวนั่นมันหน้าคนไม่ได้พ่อ โอ้โหเดี๋ยวเนี่ยผมอ่านไม่ทันนับโทษนะครับผมนี่กูกำลังเพลิดเพลินโอ้โห อ๋อนี่คือมาร์กหน้าให้หน้าขาวแล้วคือมึงขาวแบบไอ้เหี้ยมึงเป็นไฟเลยอ่ามาจังหวะนี้เอานั่งใหม่อีกรอบนึงอ่ะมาร์กหน้าโอเคเฟิร์บเดี๋ยวดูจังหวะถอดนะดูดูจังหวะถอดฟึบโอ้ ไอ้กูชอบไอสัตว์ใช้เป็นไฟฉายได้เลยนะครับผมเฮ้ยน่ารักน่ารักนะครับผมใครมีแฟนได้ลองลองลองเอามุกนี้ไปเล่นดูแฟนก็คงจะตบหัวดังเปี้ยเลยนะฮะนะมึงก็ลองไปเล่นกับแฟนมึงดูนะแฟน พ่อมึงกูกัดแม่งกูอยากเอามันไปเผาทิ้งมากเลยวะหมายถึงแฟนเหรอหมายถึงมึงเลยแหละ คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณ พินหาวบาอ่ะโอ้โหอ่านยากเหลือเกิน Google ครับช่วยกูหน่อยเถอะ
พินห่าวบ่าวพนา
เออก็ถูกนี่ว่ะ หมาน้อยอ๋อโอ้โหเขามีอารมณ์ร่วมว่ะโอ้โหกำลังมาบ้านตะประสตะตะประตะประปรัง ตะบะโอ้ โอ้น้องเขามีอารมณ์ร่วมสูงมากเลยนะฮะนี่ถ้าโดดสูงอีกหน่อยนี่เพดานแล้วนะเฮ้ยเจ๋งมากเขาดูอะไรอยู่ มันดูกีฬาอะไรประมาณเนี้ยดูดู เดี๋ยว ไอ้เหี้ยไอ้นี่ฮาวอ่ะคืออะไรอะมันดูอะไรผมอยากรู้มากเลยอะอะไรที่มันจะพากได้ดูเดือดขนาดนี้วะ ไม่ใช่เรือหางยาวแน่ๆผมว่า เฮ้ยนั่นคือคนแม่งก็ขำด้วย เป็นกูที่กูขำจนท้องแข็งเลยอย่างเงี้ยเพื่อนๆว่าเขาดูกีฬาอะไรอยู่ฮะหรือมันไม่ใช่กีฬาแล้วมันคืออะไรครับ เออน่าสนใจครับลองลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อย คลิปต่อมานะฮะมาจากอ๋อ เอาซางเกิลโอซางเกิลอะไรสักอย่างอะอารมณ์จีนๆเนี่ยปะเนี่ย อ่า อะไรวะเนี่ยอ๋อแอป retouch เหรอ โอ้โห อุ้ยมันเล็กลงเรื่อยๆเลยนะ อุ้ยไม่มีความโลกเบี้ยวด้วยเฮียโคตรเจ๋ง เชี่ย ไม่ต้องใช้แล้ว Photoshop อันนี้น่าจะมาจาก TikTok นะแต่ว่าเขา crop ไว้เนี่ยฮะ อ่ะโอ้โหแค่ขั้นแรกแม่งก็เห็นความต่างแล้วอ่ะ โอ้โหแสงเงาทุกอย่างโอ้โหโอ้โหเติมผมด้วย เย็ดแค่ อ๋อแล้วก็ crop เข้าไป โอ้โหแล้วแม่งโอ้โหแม่งชัดมากไอ้สัตว์โคตรโหดกระโดดยิง โอ้ พระเจ้า โลกนี้มันอยู่ยากแล้วล่ะ โอ้จอร์ดโอ้โหนี่กระทั่งตุ๊กตามีหู โอ้เพลงแรปอันนี้กูเอาเพลงแรปจีนมา react ได้ไหมเนี่ย เอาเหี้ยกูจำหน้าต้นฉบับไม่ได้แล้ว โอ้ใครใครจะจีบสาวทางออนไลน์เนี่ยผมว่าต้องดูให้ดีเลยนะจริงๆคือ อ่า damn เนี่ยดูดิ วันนี้มึงไม่หลายคนจังเลยเนี่ย โอ้นี่คือเจ้าตัวต้องออกมาทำเองด้วยนะฮะแบบเฮ้ยเนี่ยข้าเนี่ยเทพเจ้าของการแต่งรูปเลยล่ะ แต่ผมว่าจริงๆหน้าเดิมก็ไม่ได้แย่นะเว้ยเออ แต่แต่ก็แน่นอนแหละมันเพิ่มความมั่นใจอะไรบางอย่างนะฮะเออมันก็ดูดีขึ้นแหละใช่ไหม ดูดิ เจ้า จอร์จมันยอดมากในคลิปเมื่อกี่นาทีเนี่ยโอ้โหเป็นนาทีเลยนะฮะ โอ้อะ โอ้รูปนี้ผมว่าน่าสนใจ เขาจะไปได้ถึงขนาดไหน อ่ะโอเคโอเคโอเคพอพอรับได้ เอาเดี๋ยวนะแบ็คพิง เพลงเพลงแบ็คพิงอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นก็ถือว่าเออผมแม่ง no comment มากเลยว่าคลิปเนี้ยยุคสมัยมันเปลี่ยนนะฮะแอปมือถืออะไรมันก็เปลี่ยนนะครับมันก็เริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆจนบางทีกูรู้สึกว่า กู จะเรียนรู้ Photoshop มาทำไมเป็นปีๆวะนะที่ผ่ายมือถือแม่งทำในทุกอย่างละแต่จริงๆผมปรบมือให้เลยนะมันไม่ใช่ทุกคนนะเว้ยที่จะทำแล้วมันออกมาดูดีขนาดนั้นได้แม่งบางคนแม่งทำแม่งเบี้ยวเว้ยเออคือผมเคยไปเล่นในแอปอะไรพวกเนี้ยไอพวกแอปเปลี่ยนหน้าเป็นนู่นเป็นนี่เหี้ยอะไรเนี่ยไอเหี้ยหน้ากูเบี้ยวไอสัตว์ไอพวกตบคางไอพวกอะไรพวกนี้ไอเหี้ยเบี้ยวมันต้องเลือกรูปที่ดีๆเว้ยไม่งั้นแม่งองศามันไม่ได้เว้ยแล้วมันจะแบบ นั่นแหละ คลิปต่อมัน ชื่อกูอ่านยากอีกแล้วมีความอินเตอร์เนี่ยกูได้ไปกี่ภาษาแล้วเนี่ยแต่เรามี Google ครับผม Google อ่านให้ฉันฟังสิ
El Vale Vergista.
El Velvegista อะไร เกียร์เหรอวง โอเคผม get ละ คือพี่เขาเนิบมากเว้ยแบบ เชี่ยแม่ง swag อะกู swag อะกูแบบโคตร street ใช่ปะเออแก๊งสเตอร์แน่ดูท่าเปลี่ยนเกียร์กูซะก่อน นะ chill ไงช่วงนี้เออไวรัสระบาดเนี่ยไม่อยากจะจับเต็มมือเออกูใช้นิ้วสองนิ้วพอ สองนิ้วจริงนะเออท่านี่ได้มากออกท่าแล้วตอนเสร็จต้องมีการจีบด้วย ผมนี่อย่างชอบเลยว่ะเพื่อนๆคือถ้ากลัวไวรัสเนี่ยถุงมือเถอะนะฮะแต่ผมว่าไม่น่าเกี่ยวกับไวรัสหรอกคลิปนี้น่าจะอัดอาจจะอัดไว้นานแล้วล่ะก็ดูน่ารักดีนะเขาอาจจะเป็นผู้ชายเรียบร้อยหรือจริงเขาอาจจะเป็นแบบแก๊งสเตอร์มาเฟียเป็นสายลับที่ปลอมตัวเป็นคนขับรถก็ได้นะครับแล้วก็แบบ จริงนะเว้ยบางทีผมก็มีอะไรคล้ายๆอย่างนี้ด้วยนะเว้ยแบบอย่างผมเวลากินน้ำบางทีผมก็กระดกนิ้วก้อยเว้ยเออแบบเนี้ย คือมันเป็นด้วยบุคลิกอะไรบางอย่างของเราอะนะเออก็ดูน่ารักดีใครใครกินน้ำแล้วกระดกนิ้วก้อยนี่เราพวกเดียวกัน ป่ะก็จบคลิปนะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนแหมแต่กูชอบไอ้ท่าหมุนคอกูมากเลย นะเอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ